ที่กองจดหมายแล้วก็ใส่ไปในขันบาตรที่ตั้งไว้ เราจะได้นำไปมอบให้ในมูลนิธิที่ต้องการเพื่อจัดซื้อโลงใส่ในขันเลยจ้าโยม เพื่อมอบให้แก่ศพอนาถาศพไม่มีญาติต่างๆเป็นการสะเดาะเคราะห์สะเดาะ ทุกโศกโรคภัยตายไปสูญไป นะโยมนะ ตอนนี้ก็ยังทันญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึงก็ยังทัน ยังให้เพิ่งจะ6 โมงกว่า ก็รอเวลานี้จะได้ประกอบพิธี สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและสวดภาณยักษ์ใหญ่ ที่เดินทางมาถึงก็ยังทันนะ ก็หลังจากวันนี้ก็ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก็ยังอีกสองรอบรอบเที่ยงก็เวลาเที่ยง9 นาทีเริ่มทำพิธีบวงสรวงถ้าเกิดญาติโยมติดภารกิจหน้าที่การงานไม่สามารถมาได้ก็ยังมีรอบเย็นรอบเย็นก็เวลาประมาณ6 โมงเย็น6 โมงเย็นในรอบค่ำนี่แหละในวันพรุ่งนี้และที่สำคัญก็คือในวันพรุ่งนี้ รอบสุดท้ายผ้ายัน และสายสิญจน์ที่ใช้ประกอบพิธีนี้เราจะมอบให้ญาติโยมนำไปบูชา ฟรีให้ฟรีเลยโยมแต่ขอไว้อย่างนึงคือผ้ายันผืนใหญ่ ผ้ายันผืนใหญ่นั้นถ้าญาติโยมมีจิตศรัทธาจะเช่าบูชาไปสักการะบูชายันท้าวเวสสุวรรณสีทองสีแดงผืนใหญ่นั้นก็จะมอบให้ญาติโยมไปบูชาในราคา 99 บาท ญาติโยมคนไหน มาด้านนี้เลยโยมบูชาขันครู 99 บาทเลยจ้า ญาติโยมท่านไหน ใน 99 บาทจากพยัญผืนใหญ่ พยัญผืนใหญ่ก็วันนี้ก็มีญาติโยมมาจองไว้2-3 ผืนแล้ว ขันครู ตรงนี้ก็รอบสุดท้ายก็มอบให้ไปบูชาฟรีนะโยมนะคนละ99ปัจจัยใส่ในขันเลยจ้าแล้วก็ถือไปเลยจ้า ขันครูเป็นสิ่งจำเป็นนะโยมนะใครยังไม่มีก็มาจับมาจองขันครูเพื่อใช้ประกอบพิธีได้โยม99 บาทขันครู ใช้ในพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดภาณยักษ์นี้ โยมเอาขันครูไปหรือยัง ใส่ในนี้เลย99 บาทใส่ในขันนี้เลยนะสำหรับญาติโยมที่เพิ่งเดินทางมาก็มาบูชาราหูโยมบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จก็มาบูชาราหู บูชาพระราหูจาก39 บาท บูชาพระราหูจะมีแผ่นยันแผ่นดวงให้ทุกโศกโรคภัยฝ่าไปกับพระราหู
อันนี้จะลอก
ตัวเงินตัวทองนั้นก็แล้วแต่จิตศรัทธาโยมมีจิตศรัทธาติดพระบาทถวายไว้แก่วัด เราก็จะได้ทำโต๊ะดวงไว้ถวายแก่วัดเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟบูรณะปฏิสังขรณ์อารามตัวเงินตัวทองนะก็ไปติดข้างหน้าเลยโยม นะโยมที่เพิ่งเดินทางมาก็ยังทันนะโยมนะยังพอมีเวลา ยังพอมีเวลา ยังพอมีเวลานะโยมนะญาติโยมก็เริ่มทยอยกันมาแล้วก็มาบูชาราหูกันก่อนโยม บูชาราหูนะเจ้าหน้าที่เรามีไหม มีญาติโยมมากัน มาบูชาราหูนะโยมนะ39 บาทบูชาราหูเพื่อฝากทุกโศกโรคภัยไปกับพระราหู มีแผ่นดวงชะตาโยมก็เขียนชื่อนามสกุลของโยม เขียนชื่อนามสกุลเพื่อฝากทุกโศกโรคภัยไปกับพระราหู
ได้
ข้างหน้าก็ได้โยมข้างหน้ายังว่างนะโยมนะนั่งข้างหน้าพระก็ได้โยมมาอยู่ใกล้ๆพระอุ่นใจโยมนั่งข้างหน้าพระเจ้าหน้าที่เราก็